นามเมืองบ้านไผ่ พระเจ้าใหญ่ผือบัง จิตรกรรมฝาผนังล้ำเลอค่า แก่งละว้าแหล่งอุดม เยี่ยมชมรอยพระพุทธบาทหินลาด ศูนย์วิทยาศาสตร์มอราม อำเภอบ้านไผ่ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของจังหวัดขอนแก่น ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ สี่สิบสี่ กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อการปกครองข้างเคียงดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอบ้านแฮด ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอโกสุมพิสัย และอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคาม ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอเปือยน้อย และอำเภอโนนศิลา ทิศตะวันตกติดกับอำเภอมัญจาคีรี และอำเภอชนบท อำเภอบ้านไผ่แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น สิบ ตำบล และเทศบาลบ้านไผ่รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบหก หมู่บ้าน โครงสร้างการบริหารงานและแนะนำเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่มีดังนี้ นายบันเทิงชาวสวนเกษตรอำเภอบ้านไผ่ กลุ่มงานอารักขาพืช นายนวพลปราบนศักดิ์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ นางสาวดวงกมลเลิศตระกูล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ กลุ่มงานยุทธศาสตร์และสารสนเทศ นายทรงศักดิ์ศักดิ์แสงวิรัตน์ เจ้าพนักงานการเกษตรชำนาญงาน กลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนาการผลิต นางสาวเพ็ญสิริพิทักษ์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ นางจารุวรรณบุญนำพา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ กลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร นางสาวสวภาหินวิเศษ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ นางพิมพ์ใจวงศ์อนุ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ และกลุ่มงานบริหารงานทั่วไป นางสาวนันทพรสภา เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน นางสาวชนิตาหวานเขียง เจ้าพนักงานธุรการ และนางสาวประดิษฐ์พิกุล พนักงานทำความสะอาด งานด้านยุทธศาสตร์และสารสนเทศ พื้นที่เพาะปลูกของอำเภอบ้านไผ่ ปีการเพาะปลูก สองพันห้าร้อยหกสิบหก แบ่งเป็นดังนี้ ข้าวนาปี จำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบแปด ไร่ คิดเป็น สี่สิบเจ็ดจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวนาปรัง ห้าร้อยเก้าสิบหก ไร่ คิดเป็น ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันสำปะหลัง จำนวน ห้าหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบเก้า ไร่ คิดเป็น สิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ้อยโรงงาน จำนวน ห้าหมื่นห้าพันหกร้อย ไร่ คิดเป็น สิบเก้าจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ยางพารา เจ็ดร้อยสามสิบเก้า ไร่ คิดเป็น ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ และพืชอื่นๆ เช่น ปาล์มน้ำมัน พืชผัก ไม้ดอกไม้ประดับ จำนวน สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ไร่ คิดเป็น สิบสามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มแปลงใหญ่มีทั้งหมด สิบเจ็ด แปลง แบ่งเป็นกิจกรรมดังนี้ แปลงใหญ่ข้าว จำนวน สี่ แปลง มันสำปะหลังจำนวนหกแปลง มะม่วงสองแปลง พืชผักสองแปลง อ้อยโรงงานหนึ่งแปลง แปลงใหญ่ปลาหนึ่งแปลง และแปลงใหญ่เมลอนหนึ่งแปลง สปก.หลักและเครือข่ายสปก.มีทั้งหมด สิบหก ศูนย์ แบ่งเป็นกิจกรรมดังนี้ ไร่นาสวนผสมจำนวนสองศูนย์ ปศุสัตว์จำนวนสองศูนย์ ไม้ผลจำนวนสองศูนย์ และเกษตรผสมผสานจำนวนสิบศูนย์ งานตามระบบส่งเสริมการเกษตร หนึ่ง บันทึกแผนและผลปฏิบัติงานในระบบออนไลน์ สอง จัดทำอินโฟกราฟิก การนำระบบส่งเสริมการเกษตรไปขับเคลื่อนในพื้นที่ สาม เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก และเว็บไซต์ของสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ การวาดผังแปลงเพาะปลูก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละหกสิบเจ็ด ผลการวาดแปลงร้อยละห้าสิบหก ตัดยอดณวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การขับเคลื่อน บี ซี จี โมเดล สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ได้คัดเลือก พืชหลักคือหัวไชเท้า ซึ่งเกษตรกรปลูกมากสุด ที่บ้านสว่างหมู่ที่แปด ตำบลหินตั้ง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น การสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสารงานส่งเสริมการเกษตร ผลการปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบัน รวมข่าวทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบ ข่าว วี ที อาร์ ยี่สิบ คลิป สกู๊ปข่าว หนึ่งร้อยยี่สิบ เรื่อง โดยเผยแพร่ผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก เว็บไซต์ และ YouTube ของสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ การดำเนินงานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหรือสพก หนึ่ง พัฒนาสพก หนึ่งศูนย์ สอง พัฒนาเครือข่าย สามศูนย์ สาม จัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเกษตรกรผู้นำ สามสิบ ราย จำนวน สาม ครั้ง สี่ พัฒนาประธานศูนย์เครือข่าย สิบ ราย จำนวน หนึ่ง ครั้ง ห้า จัดงาน Field Day จำนวน หนึ่ง ครั้ง หก ประชุมคณะกรรมการสปก.ได้แปลงใหญ่ สิบ ราย จำนวน สี่ ครั้ง โดยมีการจัดงาน Field Day ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ แปลงมะม่วงเกษตรกร ตำบลป่าปอ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น งานส่งเสริมและพัฒนาการผลิต มีการขับเคลื่อนดังนี้ บันทึกข้อมูลแปลงใหญ่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมบริหารจัดการถ่ายทอดองค์ความรู้จำนวน สามร้อยสิบหก ราย กิจกรรมส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตรจำนวน สอง แปลง กิจกรรมจัดทำแปลงเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรจำนวน หก แปลง กิจกรรมจัดประชุมเชื่อมโยง สบก.และแปลงใหญ่จำนวน สี่ ครั้ง กิจกรรมติดตามและประเมินผลจำนวน แปด แปลง งานส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร การขับเคลื่อนนโยบายพัฒนาเกษตรกร องค์กรเกษตรกร หรือสามก สู่การปฏิบัติ ในระดับพื้นที่มีดังนี้ อาสาสมัครเกษตรกรจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ราย เกษตรกรปราดเปรื่อง สองร้อยเจ็ดสิบห้า ราย เกษตรกรรุ่นใหม่จำนวน เก้า ราย อยู่ว่าเกษตรกรจำนวน หก โรงเรียน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรจำนวน เก้า กลุ่ม วิสาหกิจชุมชน เก้าสิบเจ็ด กลุ่ม เครือข่าย สาม กลุ่ม และกลุ่มส่งเสริมการเกษตรจำนวน เจ็ด กลุ่ม ในการขับเคลื่อนการอบรมเกษตรกรในโครงการอาสาสมัครเกษตรกร เกษตรกร สิบ ราย อบรมจำนวน สอง ครั้ง โครงการเกษตรกรปราดเปรื่อง อบรมเกษตรกร สิบ ราย จำนวน สอง ครั้ง ณ สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ การยกระดับศักยภาพวิสาหกิจชุมชน วิสาหกิจชุมชนมีทั้งสิ้น เก้าสิบเจ็ด กลุ่ม เครือข่ายวิสาหกิจจำนวน สาม กลุ่ม มีผลการประเมินศักยภาพในระดับดีร้อยละสามสิบ อบรมจำนวน สอง กลุ่ม จำนวน สอง ครั้ง และได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว อำเภอบ้านไผ่มีการจัดตั้งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนจำนวน ห้า ศูนย์ และแปลงติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชจำนวน สี่ แปลงได้แก่ แปลงมันสำปะหลัง อ้อยโรงงาน ข้าวและพริก โดยมีการรายงานสถานการณ์ศัตรูพืชผ่านระบบสารสนเทศข้อมูล เพื่อการอารักขาพืชและจัดการดินปุ๋ยเป็นประจำทุกสัปดาห์ นอกจากนี้สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ได้มีการจัดทำข่าวแจ้งเตือนการระบาดศัตรูพืช ผ่านเว็บไซต์สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ เฟซบุ๊ก กลุ่มไลน์ต่างๆ เฉลี่ย สี่ถึงห้า ข่าวต่อเดือน รวมถึงข่าวประชาสัมพันธ์องค์ความรู้ด้านอารักขาพืช ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมาชิกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลหินตั้งได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการจัดการดินและปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิต และมีการดำเนินกิจกรรมพัฒนาศูนย์เครือข่ายและถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการจัดการดินและปุ๋ย โครงการบริหารจัดการเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนจำนวนสองครั้ง โดยเป็นการขยายผลการใช้ปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิตไปสู่ชุมชนจากศูนย์หลัก รวมถึงการจัดทำแปลงเรียนรู้ โครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ได้ดำเนินการถ่ายทอดความรู้และพัฒนาศักยภาพเกษตรกรให้สามารถเป็นวิทยากรด้านการทำการเกษตรปลอดการเผา และจัดเวทีชุมชนการรวมกลุ่ม การสร้างเครือข่ายเกษตรกรปลอดการเผาจำนวนสองครั้ง ซึ่งดำเนินในพื้นที่ตำบลภูเหล็ก เป็นเกษตรกรผู้นำจำนวน หกสิบ ราย โดยได้จัดวิเคราะห์ปัญหาความพร้อมของชุมชนจัดทำแผนชุมชน หรือมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตร จัดตั้งเครือข่ายเกษตรกรปลอดการเผาระดับตำบลและระดับหมู่บ้าน สร้างวิทยากรต้นแบบในการทำการเกษตรปลอดการเผาเพื่อสนับสนุนการหยุดการเผาในพื้นที่การเกษตร นอกจากนี้ยังมีเครือข่ายเกษตรกรปลอดการเผาตำบลเมืองเพีย อำเภอบ้านไผ่ ซึ่งได้เห็นความสำคัญปัญหาดังกล่าว จึงได้จัดโครงการรณรงค์การไถกลบตอซังข้าว ภายใต้แนวความคิดบ้านไผ่รวมใจไถกลบงดเผา สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่น นำทีมโดยนายธานินทร์ ชัชวัฒน์วิมล หัวหน้ากลุ่มอารักขาพืชพร้อมทีมงาน ร่วมกับเจ้าหน้าที่จากศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดขอนแก่น ได้บรรยายและให้คำแนะนำเรื่องการจัดการโรคผลเน่าในมะม่วงให้กับเกษตรกรสมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่มะม่วงป่าปอจำนวน ห้าสิบ ราย ณ ห้องประชุมการบริหารส่วนตำบลป่าปอ งานบริหารงานทั่วไป ผลการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แผนงบประมาณรวมทั้งสิ้น เจ็ดแสนแปดพันแปดร้อยสิบสอง บาท รวมเบิกจ่ายแล้วรวมทั้งสิ้น เจ็ดแสนเก้าสิบหก บาท ยังไม่ได้เบิก แปดพันเจ็ดร้อยสิบหก บาท สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ มีการประชุมประจำสำนักงานทุกวันจันทร์ทุกสัปดาห์ตามระบบ ที แอนด์ วี และได้รายงานการประชุมเป็นปัจจุบัน มีการจัดทำภาพข่าวประชาสัมพันธ์กิจกรรม ผ่านช่องทางกลุ่มไลน์สำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่น กลุ่มไลน์ พี อาร์ และเว็บไซต์สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ขอขอบพระคุณทีมงานนิเทศงานจากสำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่นทุกท่าน สวัสดีค่ะ